คลิปนี้ต่อกันที่ เอกสารในหน้า 40 นะคะ การแก้ปัญหาโดยใช้เซต พูดถึงตอนนี้ ต้อง ย้อนไปพูดถึงเรื่องของจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดก่อน ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนในความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเซตเนี่ย เราจะใช้วิธีนับเนาะก็คือแจกแจงสมาชิกออกมาแล้วก็ นับจำนวนนะคะ ทีนี้นอกจากวิธีนี้ในกรณีที่สมาชิกมันเยอะๆเนาะแล้วเขาก็ ให้จำนวนสมาชิกของเซตดำเนินการเซตดำเนินการก็เช่นให้จำนวนสมาชิก A union B มาบอกว่า A union B มีสมาชิก 50 อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เราหาสมาชิกของ A หรือให้เราหาสมาชิกของ A intersect B หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งโจทย์ก็จะมีรายละเอียด มาให้นะคะ ทีนี้ ในการที่จะหาจำนวนสมาชิกของเซต ที่ครูว่ามาเนี่ยมันจะทำได้อยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 ก็คือโดยการใช้แผนภาพ การใช้แผนภาพก็คือจะต้องรู้บริเวณที่เราฝึกแรงเงากันไปนะคะ2คาบที่แล้ว แล้วก็วิธีการใช้สูตร หรือบางครั้งเราก็จะต้องใช้ทั้งแผนภาพแล้วก็ใช้สูตรในการคิดคำนวณนะ มาดู วิธีการหาจำนวนสมาชิกในเซตโดยใช้แผนภาพก่อนนะคะ หลักการทั่วไปก็คือเขียนแผนภาพแทนเซต เวลาเราอ่านโจทย์เราก็จะต้องพิจารณาว่าอันเนี้ยเขาก็กำลังพูดถึง กี่ พูดถึงสิ่งของ นะคะ หรือกลุ่มบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่มันจัดเป็นเซตได้เนี่ยทั้งหมดกี่เซต นะคะ แล้วก็2นะคะ เขียนตัวเลข แทนหรือแสดงจำนวนสมาชิกของเซต ในแต่ละบริเวณลงในแผนภาพนะคะ ถ้าเรารู้จำนวนสมาชิกส่วนใดส่วนหนึ่งก็ให้เขียนลงไปในส่วนนั้นในแผนภาพของเราได้เลย แต่ถ้าไม่รู้บางทีก็จะต้องสมมุติเป็นตัวแปร x y z a b ไว้แทนนะคะ บางครั้งนะคะ พื้นที่บางส่วนไม่ทราบปริมาณเนี่ยก็เราจะสมมุติให้เป็นตัวแปร แล้วก็ ข้อที่4นะคะ หลักการข้อที่4ก็คือบางทีเราอาจจะต้องใช้ ความรู้เรื่องของการแก้สมการเข้ามาช่วยในการหาจำนวนสมาชิกของเซตนะคะทีนี้มาดูถ้าโจทย์ให้มาแบบตรงๆ คือให้เซต A เซต B มาตรงๆเลย นะ แล้วเราจะเขียนจำนวนสมาชิกดังกล่าวที่เขาว่ามาเนี่ยลงในแผนภาพยังไงนะคะ ตัวอย่างที่1กำหนดให้ NA ตัวนี้คือจำนวนสมาชิก ในเซต A เนาะ จำนวนสมาชิกในเซต A นะคะทำนองเดียวกัน NB ก็คือจำนวนสมาชิกในเซต B นะคะ แล้วก็ NA intersect B หรือจำนวนสมาชิกในช่วง A intersect B คือ 5 จงหา NA union B ถ้าใครที่ทำแบบฝึกหัดเรื่องของการแรงเงาแผนภาพแล้วเราก็จะรู้จักแล้วว่า ส่วนไหนที่เรียกว่าอะไร ส่วนไหนเรียกว่า A ลบ B ส่วนไหนเรียกว่า A intersect B ส่วนไหนเรียกว่า A union B เราก็จะมองออกแล้วนะคะ ทีนี้มาดู NA เท่ากับ 10 NB เท่ากับ 8 NA intersect B เท่ากับ 5 เราจะเริ่มเติมจำนวนสมาชิก ลงในแผนภาพจากส่วนที่อยู่ในสุดก่อน ถ้าเรารู้นะคะ เราก็จะเติม 5 ไว้ตรงนี้ เพราะว่าบริเวณนี้เรียกว่า A intersect B แล้วเขาบอกว่าจำนวนสมาชิกในส่วนของ A intersect B เนี่ยมีอยู่ 5 สมาชิก มันจะมีอะไรบ้างไม่รู้อะค่ะ แต่ว่าทั้ง A และ B เนี่ยมีสมาชิกร่วมกันรวมแล้ว 5 สมาชิกหรือ 5 ตัวนะคะ ทีนี้ใน A ในวงกลม A ทั้งหมดมี 10 สมาชิก อยู่ใช้ร่วมกับ B ไปแล้ว 5 เพราะฉะนั้นมันจะเหลือเป็นของ A ตัวเดียวหรือ A เซตเดียวอีก 5 มาดู B ต่อ NB มี 8 หมายความว่าทั้งวงกลม B เนี่ยมีสมาชิกรวมกัน 8 ตัวนะคะ ทีนี้มันใช้ร่วมกับ A ไปแล้ว 5 เพราะฉะนั้นเหลือสมาชิกที่เป็นของ B อย่างเดียวอีก 3 สมาชิก เนื่องจากข้อนี้ไม่รู้จำนวนสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์เขาไม่ได้ให้มา เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ เพราะโจทย์ก็ไม่ได้ถามว่า NU เท่าไหร่ โจทย์ถามหา NA union B นะคะ เซตที่แสดง NA union B คือบริเวณนี้ ถูกไหม ฝึกแรงเงามาแล้ว นี่คือบริเวณที่เรียกว่า A union B ดังนั้น จากแผนภาพนะคะ NA union B เราจะหาได้จาก 5 บวก 5 บวก 3 จำนวนสมาชิกในเซต A union B เท่ากับ 13 สมาชิก ตอบ จบแค่นี้เลย ง่ายมากๆ